สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ พบกับคุณครูจิราพรรณ ขวัญนิมิตรนะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องแกนสมมาตรค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องแกนสมมาตรนะคะ วันนี้นักเรียนก็จะสามารถระบุรูปเลขาคณิตสองมิติที่มีแกนสมมาตรและจำนวนแกนสมมาตรได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมารู้จักว่าแกนสมมาตรคืออะไรก่อนนะคะ แกนสมมาตรคือรอยพับที่เกิดจากการนำรูปมาพับครึ่ง และจะทำให้แต่ละข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี เราเรียกรอยพับนั้นว่าแกนสมมาตรค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามารู้จักรูปเลขาคณิตกันบ้าง ว่ารูปเลขาคณิตแต่ละชนิดมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกน รูปแรกนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีความยาวของแต่ละด้านเท่ากันทั้งสามด้านเลย นี่ รอยพับสีแดงนะคะ เราจะพับจากซ้ายไปขวา ดังนั้นรูปจะทับกันสนิทพอดีนะคะ เราเรียกแกนสมมาตรสีแดงว่าหนึ่งแกนค่ะ ต่อไป เมื่อเราคลี่ออกมานะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมเดิมถูกไหมคะ เมื่อเราพับอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้แกนสมมาตรอีกเส้นหนึ่งสีเขียว เขาได้อีกหนึ่งแกนนะคะ ต่อไปเส้นสีชมพูนะคะ เราก็จะนับเป็นอีกหนึ่งแกน สรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มีแกนสมมาตรสามแกนนั่นเองค่ะ มาดูรูปที่สองนะคะ รูปที่สองคือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมนี้แตกต่างจากรูปสามเหลี่ยมรูปแรกยังไงคะ ก็คือสังเกตว่าด้านซ้ายกับด้านขวาของของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีความยาวเท่ากัน ส่วนด้านล่างจะมีความยาวสั้นกว่าด้านซ้ายและด้านขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนคิดว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ หนึ่งแกนนั่นเองนะคะ คือเราสามารถพับจากซ้ายไปขวา เราไม่สามารถจะลากได้อีกหนึ่งแกนนะคะ ดังนั้นเราได้แค่หนึ่งแกน เราเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองค่ะ รูปต่อไปนะคะ ก็คือรูปเลขาคณิตก็คือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย นักเรียนสังเกตดูนะคะ จะมีความยาวทั้งสี่ด้าน ยาวเท่ากัน และมีอะไรที่เท่ากันอีกคะ ก็คือมีมุมทั้งสี่ที่มีขนาดเท่ากันนะคะ เรามาดูว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีแกนสมมาตรกี่แกนคะ เราจะเริ่มพับนะคะ รอยพับเนี่ย เราจะพับจากซ้ายไปขวา เมื่อพับแล้วเห็นไหมคะ รูปทั้งสองฝั่งจะแบ่งเท่ากันพอดี เราก็เลยนับแกนสมมาตร สีแดงนะคะ เป็นหนึ่งแกน ต่อไปเส้นสีเขียวนะคะ เป็นรอยพับที่เกิดจากการพับจากด้านบนมา ทับสนิทกับด้านล่างนะคะ นักเรียนนึกภาพออกไหมคะ ต่อไปนักเรียนคิดว่ามีแกนสมมาตรอีกไหมคะ นี่ เส้นสีชมพูนะคะ เป็นรอยพับที่เกิดจากการพับจากแนวทแยงมุมใช่ไหมคะ พับจากมุมด้านบนมาทับกับมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะนับได้อีกหนึ่งแกนค่ะ นักเรียนคิดว่าหมดหรือยังคะ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ เส้นสีฟ้านะคะ เราสามารถพับได้อีกมุมหนึ่ง ซึ่งจะพับมาอีกมุมด้านขวามือหรือด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็คือพับลงมาข้างล่าง นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าครูมีรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่ะ นักเรียนดูนะคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพับปุ๊บ นักเรียนพับจากด้านซ้าย มาด้านขวา นักเรียนก็จะทับกันสนิทพอดี นักเรียนสามารถทำไปพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเรากางออกมาปุ๊บ เราก็จะได้รอยพับเนี่ย เรานับเป็นแกนสมมาตรหนึ่งแกนพอดีค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราคลี่ออกมาแล้วปุ๊บ เราสามารถพับบนลงล่าง ปุ๊บ เมื่อนักเรียนพับบนลงล่างนะคะ เราก็จะได้แกนสมมาตรหนึ่งแกน นักเรียนเห็นไหมคะ เหมือนในรูปเลยไหมคะ จากนั้นนักเรียนสามารถพับแนวทแยง นะคะ นักเรียนสามารถพับแนวทแยงได้ และนักเรียนก็คลี่ออกมานับเป็นอีกหนึ่งแกน ก็กลายเป็นกี่แกนแล้วคะ สามแกนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป เราก็จะพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ นักเรียนดูนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดสี่แกนนะคะ ถ้านักเรียนไม่แน่ใจนะคะ นักเรียนลองใช้ไม้บรรทัดของนักเรียน ใช้ดินสอทาบแล้วก็ลากเส้นนะคะ เราจะได้ทั้งหมดสี่เส้นก็คือสี่แกนค่ะ นะคะ สรุปได้ว่าด้าน รูปที่มีด้านเท่ากันสี่ด้าน มีมุมเท่ากันสี่มุม เราจะได้แกนสมมาตรทั้งหมดสี่แกนค่ะ ต่อไปนักเรียนมารู้จักรูปสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ให้นักเรียนนึกถึงผ้าขาวม้า หรือผ้าเช็ดหน้าที่มีด้านนะคะ ยาวเท่ากันสองด้านนะคะ ก็คือนักเรียนดูนะ ด้านซ้ายและด้านขวาจะมีความยาวเท่ากัน ส่วนด้านบนกับด้านล่างจะมีความยาวเท่ากัน ดังนั้นรูปนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เรามาดูว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนค่ะ เรามาดูนะคะ ครูได้เตรียมกระดาษมา นักเรียน เดี๋ยวนักเรียนหลังจากที่ดูคลิปครูเสร็จนะคะ นักเรียนสามารถไปทำได้เลยนะคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เรามาดูว่าเราสามารถพับได้กี่แกน แกนที่หนึ่งนะคะ นักเรียนพับจากซ้ายไปขวานะคะ นี่ครูจะพับนะคะ เห็นไหม ครูพับจากซ้ายไปขวา นักเรียนเห็นไหมคะ รอยพับตรงกลางเนี่ย เขาเรียกว่าแกนสมมาตรค่ะ จากนั้นนักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ แกนที่สองนะคะ ก็คือเป็นแกนแนวนอนพับจากบน มาทับกับด้านล่างใช่ไหมคะ นี่เราพับจากบน มาทับกับด้านล่างนะคะ รอยพับนะคะ จะทับกันสนิทพอดีนะคะ นักเรียนเห็นไหม ถ้าทับกันสนิทพอดีแบบนี้เราก็จะได้แกนสมมาตรอีกหนึ่งแกนค่ะ อันนี้นักเรียนเห็นไหมคะ แสงมันเข้านะคะ แสงเยอะ นักเรียนดูนะคะ เราก็จะได้แกนสมมาตรทั้งหมดสองแกนนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าพับแนวทะแยงมุมได้ไหมเอ่ย อ่ะ เรามาลองดูนะคะว่าพับกันได้ไหม ครูพับแนวทะแยงนะคะ นักเรียนก็สามารถลองได้นะคะ เดี๋ยวครูพับให้ดู ถ้านักเรียนพับแนวทะแยงนะคะ นักเรียนก็จะได้รูปที่แกนสมมาตรแบบนี้ ซึ่งเขาไม่เรียกแกนสมมาตรนะคะ เพราะรูปมันไม่สามารถทับกันสนิทพอดีนะคะ มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งเหลื่อมออกมานะคะ แบบนี้เราไม่นับว่าเป็นแกนสมมาตรนะคะ เพราะว่ารูปมันไม่ทับกันสนิทพอดี ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถสรุปได้ว่ามีทั้งหมดกี่แกนคะ สองแกนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ก็คือรูปอะไรคะ รูปห้าเหลี่ยม นักเรียนคิดว่ารูปห้าเหลี่ยมมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนคะ เด็กๆ รูปห้าเหลี่ยมนะคะ เราจะมีแกนสมมาตรทั้งหมด ห้าแกนนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละสีนะคะ ครูจะ บอกไว้แล้วว่าแกนที่หนึ่งสีแดง แกนที่สองสีม่วง แกนที่สามสี ฟ้า แกนที่สี่สีเขียว และแกนที่ห้าสีชมพูนะคะ นักเรียนลองไปพับดูนะคะ ต่อไปนะคะ รูปหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปหกเหลี่ยมนะคะ มีด้านยาวเท่ากันหกด้าน มีมุมเท่ากันหกมุมนะคะ เราก็เลยได้รูปหกเหลี่ยมว่า มีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนคะ หกแกนนะคะ ครูจะไปอย่างเร็วแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือรูปวงกลม ซึ่งเป็นรูปเลขาคณิตที่มีความพิเศษกว่ารูปเลขาคณิตชนิดอื่นก็คือ รูปวงกลมเนี่ย ไม่ว่าเราจะแบ่งครึ่งหรือพับไปในทางทิศทางไหนนะคะ ก็จะสามารถพับกันสนิทพอดี ซึ่งรอยพับนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าแกนสมมาตร ซึ่งมีเยอะแยะหลายแกนมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราพับไปเรื่อยๆ แกนสมมาตรของเราเนี่ยจะนับไม่ถ้วนเลยค่ะ เราก็เลยสรุปได้ว่ารูปวงกลมเนี่ยมีแกนสมมาตรหลายแกนหรือมากที่สุดนั่นเองค่ะ อ่า รูปต่อไปนะคะ อ่า รูปนี้นักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยว่ามีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนคะ แกนที่หนึ่งนะคะ ก็คือพับจากซ้ายไปขวา ต่อไปแกนที่สองก็คือพับจากบนลงล่างใช่ไหมคะ มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือตอบสองแกนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปนี้เรียกว่ารูปอะไรคะ รูปทรงกระบอกใช่ไหมคะ รูปทรงกระบอกไหนนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยนะคะว่ารูปทรงกระบอกมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกน พับจากด้านซ้ายไปด้านขวา นับเป็นหนึ่งแกน แล้วพับจากบนลงล่างได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ดังนั้นสรุปว่ารูปทรงกระบอกเนี่ยมีแกนสมมาตรได้หนึ่งแกนนั่นเองค่ะ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปถังขยะสีเขียวนะคะ นักเรียนคิดว่าถังขยะใบนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนคะ มีแกนสมมาตรอีกไหมคะ นอกจากการพับจากซ้ายไปขวาแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ สรุปว่ารูปถังขยะมีแกนสมมาตรแค่หนึ่งแกน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็คือรูปโทรศัพท์นะคะ รูปโทรศัพท์เนี่ยนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยว่ามีแกนสมมาตรกี่แกนคะ อ่า พับจากซ้ายไปขวานะคะ นับเป็นหนึ่งแกน มีพับจากบนลงล่างได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ สรุปว่ารูปโทรศัพท์นะคะ มีแกนสมมาตรแค่หนึ่งแกนค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้เรียนจบแล้ว นักเรียนรู้จักแกนสมมาตรกันหรือยังคะ ถ้ารู้จักแล้วไหนลองมาช่วยครูตอบหน่อยว่าแกนสมมาตรคืออะไรนะคะ แกนสมมาตรคือ รอยพับที่ทับกันสนิทพอดี เมื่อเราพับแล้วนะคะ รูปทั้งสองฝั่งนะคะ จะแบ่งครึ่งได้เท่ากัน แล้วก็รอยพับนะคะ เมื่อเราพับแล้วจะทับกันสนิทพอดี ดังนั้นเราก็เลยเรียกว่าแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวครูฝากการบ้านไว้กับแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย